สำนักงาน กสทช ปรับองศาเสาสัญญาณจากพื้นที่ใกล้เคียง และประสานค่ายมือถือนำรถโมบายขยายสัญญาณ ช่วยเหลือประชาชนให้สามารถกลับมาติดต่อได้ ในพื้นที่น้ำท่วมหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุล รองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการ กสทช กล่าวว่า สำนักงาน กสทช ได้ลงพื้นที่ร่วมกับผู้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกราย และสำนักงาน กสทช ภาค สี่ และเขต สี่สิบเอ็ด ตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยเฉพาะศูนย์พักพิงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่จะต้องรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลหาดใหญ่และโรงพยาบาลอื่นๆ โดยสำนักงาน กสทช ได้ประสานค่ายมือถือที่ร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ ให้นำรถโมบายเข้ามาให้บริการประชาชนและเจ้าหน้าที่ บริเวณศูนย์พักพิงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เรียบร้อยแล้ว สำหรับในส่วนของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์กำลังรวบรวมความต้องการ และจะเร่งประสานอย่างเร่งด่วน สำหรับพื้นที่น้ำท่วมอื่นๆ เนื่องจากยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และมีปริมาณน้ำท่วมสูง ทำให้เจ้าหน้าที่และรถโมบายยังไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ที่น้ำท่วมสูงได้ สำนักงาน กสทช จึงได้สั่งการให้ค่ายมือถือเพิ่มความแรงสัญญาณ และปรับมุมองศาของเสาสัญญาณข้างเคียงที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่ เพื่อให้ประชาชนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอกได้ และสั่งการเตรียมดูแลรักษาสถานีฐานที่ยังสามารถใช้งานได้ พร้อมทั้งเตรียมกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำท่วมเข้าสถานีฐาน และน้ำมันสำหรับเครื่องปั่นไฟสำรองในกรณีที่ถูกตัดไฟ เพื่อให้สถานีฐานที่เหลือยังคงให้บริการต่อได้อย่างต่อเนื่อง โดยสำนักงาน กสทช เตรียมพร้อมติดตามสถานการณ์และเร่งแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนล่าง จังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ที่จะเกิดฝนตกสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง รวมทั้งประสานผู้บริหารโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกรายอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ประชาชนสามารถติดต่อสื่อสารได้อย่างปกติ นอกจากนี้ยังได้ประสานให้เครือข่ายวิทยุสมัครเล่นเป็นอีกช่องทางในการติดต่อสื่อสาร และสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจแจ้งเตือนภัย และการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เช่นให้ข้อมูลสถานการณ์และเส้นทางการเดินทางให้กับทีมอาสากู้ภัยต่างๆ ที่จะเข้าไปในพื้นที่ รวมถึงประสานศูนย์สายลมซึ่งเป็นแม่ข่ายวิทยุสื่อสาร